อุ้ยกะเพราสวยๆสวย แคก็สวยๆ ชมพู่ก็กำลังสวย ต้นกล้วยก็สวยๆ กระถินก็สวยๆ แอดจะขายบ้านสวนอยู่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจนะคะ ติดต่อแอดมาได้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ห้องน้ำชักโครกกับข้างในห้องหนึ่ง ข้างนอกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องเก็บของพร้อมนะคะ ห้องน้ำพร้อมนะคะตรงนี้ ห้องน้ำสองห้องน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง Kanya Channel สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะคะ โอ้ย มื้อนี้แอดมาบ้านสวนแล้วค่ะ เอฟ ซี เบิ่งดูค่ะ <laughs> หญ้านะคะ อันนี้ห้องน้ำนะคะนี่ ชักโครกอย่างดี โอ้ย แอดล้อให้มันแรงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ กะว่าจะย้ายมาอยู่บ้านสวนนะคะ กะว่าจะขายบ้านในเมืองแล้วย้ายมาอยู่บ้านสวนนะคะ ต้นกล้วยงามงามค่ะ กล้วยงามงาม แอดปลูกเองกับมือนะคะเนี่ย ปลูกเองกับมือ อันนั้นของเพิ่นดอกนะคะ บ่แม่นของเรา อันนั้นก็ให้เพิ่นเนาะค่ะ ให้มันเพิ่นเนาะ ทางเข้ามา แอดซื้อหินลง จากทางเข้ามาถึงในที่นะหินนะคะ เกือบสองหมื่นนะคะ แต่สิ่งที่ได้ค่ะ มีแต่หญ้า <laughs> นะคะ เนี่ย หินทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี ข้างล่างขี้ดินเนี่ย สะเดานะคะ เอฟ ซี แม้ถ้าได้มานอนจักมื้อเนาะ ที่ได้ขอหวยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต้นสะเดา ต้นสะเดาเกือบร้อยปีนะคะ เพิ่นเบิ่งหญ้าดูค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ เอฟ ซี แอดมีบ่เนาะโคราชอ่ะ ผู้ใดอยากได้บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ แอดจะขายอยู่นะคะ <laughs> มาหลังไมค์ได้นะคะ ทักข้อความมาได้นะคะ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์หกหก ศูนย์สี่เก้า ห้าเจ็ดเก้าสี่ นะคะ เบอร์แอดนะคะ ลองแอดเบอร์ไลน์ไว้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้กินไปแล้วนะคะ กล้วย เบิ่งดู แอดเฮ็ดบ้าน อ๋อ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของ เอ่อ เลขนิมิตฝันของแอดนะคะ แอดได้แล้วนะคะ เลขนิมิตฝัน เบิ่งชมพู่ด้วยค่ะ เอฟ ซี แอดสรรหามาปลูกเยอะแยะนะคะ ทั้งไอ้ต้นแค กล้วยก็บ่ใหญ่ค่ะ เจอแล้งเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้น ตรงนั้นก็บ่อน้ำนะคะ เอฟ ซี เว้าจักน้อยเนาะค่ะเนาะ เว้าผสมผสานกันไปนะคะ เอฟ ซี <laughs> อย่าว่าแอดบ้าเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าพอมาเห็นสวนบ่ค่อยได้มานะคะ ติดแม่เนาะ ก็เลยอดที่จะจมบ่ได้นะคะ เบิ่งดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป็น เป็น อ่า คลิปนิมิตฝันของแอดนะคะ นิมิตฝัน นิมิตฝัน แอดได้ตัวเลขแล้วนะคะ แอดได้ตัวเลขแล้ว แต่ว่า เอฟ ซี จะมักนำหรือบ่นะคะ ก็คอยเบิ่งกันเนาะค่ะ เนี่ยเนาะ คนบ่อยู่เนาะ จักอีหยังมาอยู่แทนเนาะค่ะ ข้าวของเต็มบ้านนะคะ ค่ะ เอฟ เอ่อ เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้ว แอดจะให้เบิ่งตัวเลขนะคะ เพราะว่าแอดลืมเอา เอ่อ สมุดปากกามาเนาะ ถ้าจะขึ้นหน้าจอก็ มันก็จะไอ้นี่พ้นเนาะค่ะเนาะ เพื่อแม่แม่ป้าป้าลุงป้าน้าอาเพิ่นอยากเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ อยากเห็นแบบเขียนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะขึ้น เอ้ย เดี๋ยวแอดจะกลับบ้าน เดี๋ยวแอดจะโชว์ตัวเลขเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ เอฟ ซี ตอนอยู่ตอนเฮ็ดแรกๆปีแรกบ่ได้รกแบบนี้นะคะ พอเราบ่อยู่เนาะ ต้นไม้ต้นไหลสุดยอดค่ะ ห่านผักอันใดแอดก็พังหมดเลยนะคะ มะพร้าวงอกก็อยากใหญ่นะคะ ปลูกได้ปีกว่าแล้วนะคะ แต่มันก็ปกคลุมด้วยหญ้าเนาะ แอดปลูกเองกับมือนะคะ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะคะนั่นน่ะ กล้วยนะคะ อันนี้ก็เอาบังว่ามันอันนี้เนาะ ว่ามันในต้นชิไอ้ต้นในสะเดาเนาะค่ะ ว่ามันชิเล็ก <laughs> นะคะ มันปกคลุมเนาะ ก็รองรับบ่ให้มันเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ อุ้ย พุ่นน่ะ ไอ้นั่นนะคะ มะพร้าวนะคะ เอฟ ซี ก็จะให้คนงานเพิ่นมาเฮ็ดหญ้าให้อยู่เนาะค่ะเนาะ ปีแรก โอ้ย ยังงามเลยค่ะ ปีถัดมาเป็นแต่ขยะนะคะ นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้แอดฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดถึงบ้านแอดจะขึ้นตัวเลขให้นะคะ เราเจอกันที่บ้านค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เอฟ ซี ชุบชุบ อ้าว นี่นะคะ เลขนิมิตฝันของแอดนะคะ แอดก็เห็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าแอดเห็นลาง งวดนี้เห็นลางๆนะคะ เอฟ ซี แต่สองนี่เห็นชัดค่ะ แต่สามศูนย์นี่เห็นลาง ก็เลยว่ากันเป็นสองแปดศูนย์ไว้นำเด้อค่ะ เอฟ ซี จับคู่ก็จะมีสามตัวบนก็สองสามศูนย์ กันสองแปดศูนย์นะคะ กันเลขสามเป็นเลขแปดนะคะ เอฟ ซี แล้วก็สองตัวบนล่างนะคะ จับคู่ สองสาม สองศูนย์ สามศูนย์ บนล่าง อย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากเอาไป อ่า ตำลาวก็ไปนะคะ บ่ได้ บ่ได้ห้ามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแอดรู้สึกว่านิมิตฝันแอดอะ มันจะเป็นของรัฐบาลไทยนะคะ บางเทื่อมันก็มักขึ้นลงแต้มหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปหน้า แอดจะเอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งค่ะว่าแอดไปจับแล้วแอดได้ตัวใดเนาะ อ่า แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ